สวัสดีครับผมสตีฟ Ghost Error นะครับ วันนี้ ผมก็จะมาล่าท้าผีนะครับ ในด่านแคมป์ใหญ่นะ โอเค ก็เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ ตื่นเช้านะฮะมาอัดคลิปนะครับ เสียงก็อาจจะ หลอนๆนะครับ โอ้โห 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 นะครับ <laughs> โอเคนะครับ quest ก็จะมีค่าสติต่ำกว่า25หลบหนีผีนะครับ แต่อาจจะพูดไม่รู้เรื่องนะครับ อาจจะพูดงงๆหน่อยนะครับ มันเพิ่งตื่นอ่ะมันตอนนี้ผมอยู่ใช่ไหม เออ น้ำลายยืดแล้ว <laughs> โอเค ก็ค่าสติต่ำกว่า25นะครับ แล้วก็หลบหนีผีนะ แล้วก็ ghost event นะครับ โอเค เฮ้ยฟึดฟัดด้วย อันนี้ไม่ใช่แล้ว <coughs> อันนี้ไม่ใช่แล้ว ฟึดฟัดนะครับ เป็นหวัดนิดนึง โอเคครับ ก็ headgear นะ แล้วก็ กล้องถ่ายรูปนะ แล้วก็โทรโข่งนะครับ ประมาณนี้แหละ อีกชิ้นหนึ่งเหรอ อีกชิ้นหนึ่งเอาเป็น EMF แล้วกัน โอเค ไอ้กล้องเนี่ย คือเอาไปถ่ายรูปผีนะครับ เผื่อมันอีเวนต์ไง ไป ส่วน เผื่อแบบโชคดีเจอกระดูกด้วยนะครับ ถ้าแบบโชคดีนะ คุณไม่ต้องตกใจนะว่าผมเป็นอะไร ผมกินนมครับ ผมชอบกินนมนะทุกคนนะ ตื่นมาผมก็กินนมเลยอ่ะผมชอบกิน ดัชมิลนะครับ โฟร์โมสเงี้ยแต่ผมกินเยอะไงก็อาจจะแบบ ฮะ เฮ้ยเดียวเจนเดียวเอ้ยไม่ใช่ ทาเยครับตอนนี้ทาเย โอเครู้แล้ว ใช่ครับทาเยครับตัวนี้รู้แล้ว เหมือนจะเกิดด้านหน้านะครับ เปิดเบเกอร์กัน มันจะมาแถวนี้วะ เข้ามาแอบก่อนครับ เหมือนจะเกิดตรงนั้นนะ นี่ตรงนั้นนะครับ ว้าว คุณผู้ชมครับตอนนี้เราเจอทาเยเข้าให้แล้ว ทำไงอ่ะ ก็เล่นทูบนะครับ เดี๋ยวจะเล่นทูบนะ เฮ้ยเฟดฟัดเฟดฟัด เป็นภูมิแพ้เข้าใจไหม ภูมิแพ้ภูมิแพ้กรุงเทพอ่ะตั้งแต่มาเจอเธอเท่านั้นช่างสุขใจเหลือเกินไม่ใช่แล้ว หลบหนีระหว่างการล่าใช่ไหมเอาเกลือมาโรยดิ ทุ่มหนึ่งผมว่ารอดอยู่นะ มันจะเกิดด้านไหนฮะ เฮ้ย ด้านในเอ๊ะหรือมันเกิดข้างหน้านี่วะขวดตกตรงเนี้ยแปลกๆเดี๋ยวดูอีกทีนึงนะ โอ้ยเกิดด้านหน้าเลยครับ มาแล้วครับ นี่แน่ไปแล้ว แต่ว่าข้อดีของด่านนี้นะก็คือมันสามารถที่จะ หนีผีได้ง่ายนะครับเนื่องจากว่า ด่านมันดีไซน์ออกมาในรูปแบบเขาวงกตนะครับ ดักหน้าไปเลยเอ้ยมันดักหน้าหนีง่ายจริงไหมเนี่ย เอ้ยอย่าเอ้ยอย่านะอย่าบอกนะอย่านะเว้ย โอเครอดอยู่ครับรอดอยู่ครับ โอเคครับสรุปคือเขาเกิดด้านหน้าเลยนะฮะ ด้านหน้าเลยอะ ตอนนี้เขาหลงไปแล้วครับนี่เขาเกิดตรงนี้เลยฮะ โอเค เดี๋ยวเราจะ เอากางเขนมาวางนะครับ2อันเลยนะวางให้ทั่วถึงเลย ด่านนี้ข้อดีคือมันดีไซน์ออกมาในรูปแบบของเขาวงกตนะมันจะทำให้ผีไล่เรายากนะ ยากถึงขั้นที่แบบไม่มีธูปก็สามารถ จุกได้นะครับหมายถึงว่า เอาตัวรอดได้นั่นเองนะฮะ ประมาณนั้นแหละ ผมจะทำอะไรต่อวะเนี่ยเอาธูปมาดิ ใช่ประมาณนั้นเลยฮะ ก็เราจะวาง นี่ฮะ มัน เกิดแถวเนี้ย แต่แถวเนี้ยครับเท่าที่ผมเห็นเมื่อกี้นะ แต่ว่าฝั่งเนี้ยผมไม่รู้ว่าจะเกิดตรงนี้หรือเปล่า อุ้ยโยนของครับโยนของ ก็ปล่อยไปก่อนนะครับ ถือแต่เราต้องถือธูปนะตอนเนี้ย อุ้ยไม่แล้วเหรอ ไม่แล้วฮะโอเค อีเวนต์ก็ดีนะ มีอีเวนต์ด้วยนี่ใช่ไหม Show yourself Show yourself Show yourself อีเวนต์นี่ผมว่าน่าจะยากนะครับเนี่ยดูทรงละ น่าจะยากกว่านะอีเวนต์อะ โอ้โหไม่รัวๆเลยวะ Show yourself Show yourself สวย โอเคฮะ ฮะ Interaction อ๋อแม่งดีนะผมเช็ค เฮ้ยแต่มัน คือเนี่ยอีเวนท์ที่ผมอยาก ได้ที่สุดนะก็คืออีเวนต์ยืนนิ่งแบบนี้นะ แต่ถ้าอีเวนต์แบบยังไงอ่ะแบบเดินได้อย่างเงี้ยผมไม่ชอบอ่ะผมเกลียดเว้ย โอเค อีก stack สุดท้ายก็เดี๋ยว เราจะถ่ายให้หลังนะแต่ตอนนี้เราจะ ปล่อยให้ทาเยล่าไปก่อนนะครับ ปล่อยให้มันล่าไปก่อนเลย <coughs> แอบก็ได้นะไม่จำเป็นต้องโผล่ละ ไม่จำเป็นต้องไปโผล่แล้วเพราะว่า โอเคล่าแล้ว ไม่จำเป็นต้องไปโผล่เพราะว่าโอ้ยมันยังไม่ต่ำกว่า25นี่หว่า ไม่ต้องโผล่เพราะเราทำ quest หมดแล้วไง แต่ต่ำกว่า25นี่ต้องรอนิดนึงนะครับก็มันก็ไม่ยากหรอกเราแค่จุ่มไปเรื่อย แต่ว่าเดี๋ยวเราจะเอากางเขน ไอ้ stack สุดท้ายนะครับ เว้ยเข้ามาไปแหละ ไม่เข้าไม่เข้า หวาดเสียวอยู่ครับจะไปกดตัว B เรียกก็พอ ช็อตนี้ ต่ำกว่า25อย่างยังไม่ต่ำนะต้องรอ ต้องรอนะ อันนี้เนี่ย อันนี้ไม่ละ เราก็แค่เอาอันเนี้ยมาวาง อะไรวะ ดูดดิ เอาดิ ให้มันดูดค่าสติเราครับ ตามยัง โอ้ยังไม่ต่ำว่ะ เราทูเพิ่มไปนึง เหลือต่ำกว่า25อย่างเดียวแหละ2 ทูบนี่คือผมพร้อมบวกอะนะผมจะบอกให้ คือเราต้องอยู่ที่เนี่ยสักพักหนึ่งครับจนกว่ามันจะลด25นะ จนกว่ามันจะต่ำกว่า25น่ะ เราต้องให้มันหลอกไปเรื่อยๆนะครับ ต้องให้มันหลอกไปเรื่อยๆเราต้องอยู่ในความมืดไปเรื่อยๆนะ แล้วเราจะเดินเล่นก็ได้อะข้างนอกแหละ <coughs> เฮ้ยล่าแล้ว แต่วะ อยู่ด้านหน้าครับ ย้ายที่เกิดนะ อ๋อมันอยู่ตรงแคมป์ครับ กดตัวบีเรียกได้ไหม ต่ำกว่ายังไม่ต่ำอีก ไปมาแล้ววะ ฮัชชา ไปแล้ว ต่ำกว่า25ได้แล้วรุ่นวัยรุ่น ยังไม่ต่ำกว่า25อีก มันอาจจะยากหน่อยนะเพราะว่าเราไม่มีของเล่นนะครับ ของเล่นเราไม่มีเลย ไม่มีดิมันเป็นโหมดไอ้เนี่ย insanity นะ กางเขนอันนี้ต้องเอามาวางกันทับตัว เดี๋ยวระหว่างนี้ไปหยิบธูปเพิ่มก่อนครับ มันประมาทไม่ได้ไงถ้าเราแบบเสียจังหวะก็ตายได้นะเหลือหนึ่งธูปอะ เสียจังหวะอะไรเงี้ย สองยังตายเลยถ้าแบบเล่นไม่เป็น ยังไม่ต่ำกว่า25อีกเหรอโอ้มันช้าจังวะ เนี่ยผมต้องอยู่ในความมืดไปเรื่อย ทาเยมันเป็นผี early hunt ไง มันไม่จำเป็นต้องแบบมาลดค่าสติเราหรอก แต่ quest เนี่ย ไม่ล่าแล้วครับ มาแล้ว นี่แน่ ผมว่าธูปผมน่าจะหมดก่อนวะ ยังไม่ต่ำกว่า25อีกอะดูดิทุกคนดูดิ โอ้ my god เร็วๆดิโอ้โหมันไม่ลดค่าสติให้ผมเลยอ่ะ มันไม่ลดให้เลยอ่ะดูดิ แม่ง เดี๋ยวผมกินน้ำก่อนมันไม่ลดให้เลยอ่ะ ไม่รู้ว่าเสียงขวดน้ำเข้าไมค์หรือเปล่านะ ดูดิ ต่ำกว่า25มันไม่ต่ำกว่า25ให้ผมว่ะ เฮ้ย เนี่ยผมปิดไฟปิดทุกอย่างแล้วเนี่ยอีเวนต์ดิอีเวนต์อีกรอบดิ หรืออะไรก็ได้มันไม่ค่อยหลอกนะตัวเนี้ย มันไม่ค่อยอีเวนต์เท่าไหร่ครับมันอีเวนต์ไป2รอบนะ แต่มันอีเวนต์แบบยืนนิ่งๆไงแต่ถ้ามันแห่อะไรเงี้ย แห่บ้างก็ได้แห่จะ แห่จะอะไรก็ได้เว้ย ที่มันแบบลดค่าสติอ่ะทำบ้างเหอะ เปล่าหรอกไม่มี quest นี่ไงถ้าไม่มีผมออกไปแล้วแหละ จริงๆเกมเนี้ยมันง่ายนะ แต่มันยากไอ้ quest แรกก็แหละ ธูปเหลือธูปสุดท้ายแล้วอะคือถ้าธูปหมดนี่ก็ ไป เนี่ยมันมาเกิดทับตัวผมแล้วเนี่ย แม่ง ขอร้องว่าผมไปอยู่ที่ไกลๆละ ไม่มันไม่ลดอ่ะมันน่าจะลดน้อยมากเลยครับเนี่ย ผมอยู่เต็นท์นี้ก็ได้อ่ะ ผมอยู่เต็นท์นี้ก็ได้อ่ะดิ <coughs> คือตอนนี้ผมทำได้แค่รอเท่านั้นครับ รอให้ค่าสติมันลดเหลือไอ้ต่ำกว่า25แค่นั้นแหละ ซึ่งผีมันไม่ทำครับตัวนี้ ไอ้ตัวนี้มันไม่ทำเลยมันไม่หลอกเลยมันล่าอย่างเดียว ก็คือมันล่าเท่านั้นอ่ะ เฮ้ยอย่าบอกนะว่ามาถึงอ่ะ ผมปิดไอ้นี่ก่อนเดี๋ยวผมแตก มืดมากครับเนี่ยที่อยู่เนี่ย แต่ค่าสติแม่งก็ไม่ลดสักที ดูดิ นานมากเลยครับยังไม่ต่ำกว่า25ให้อีกอะ การเขียนเราก็หมดแล้ว ตอนนี้เราไม่มีของกันแล้ว ผมไม่รู้ว่าผมต้องทำไงครับผมก็คงต้องแบบ ผมก็คงต้อง นั่งอยู่ในที่มืดไปเรื่อยๆอ่ะ แล้วมันไม่ลดให้เลยเว้ย เดี๋ยวเปิดพัดลมก่อนนะร้อน ไม่รู้ว่าเสียงพัดลมจะเข้าไหมนะ อาจจะมีเสียงเข้าไมค์นะครับ โอ้ยผมต้องทำไงเนี่ยทุกคน ต่ำกว่า25ให้ดี คือถ้ามันเป็นผีตัวอื่นผมจะไม่กลัวเลยเว้ยแต่แม่งเป็นทาเยไง แล้วเราไม่ได้ไปจุ่มห้องมันด้วยนึกออกไหม คือตอนนี้มันวิ่งเร็วเว้ย โอ้ ต่ำกว่า25ถ้าเจอทาเยนี่ก็ ไม่รู้ว่าแต่ตัวนี้มันแต่มันก็อีเวนต์นะมันอีเวนต์ไป2รอบนะมันเป็นโหมด Insanity นะเว้ยเดี๋ยวนะ ที่ผมเล่นมันเป็น Insanity นะครับ มันลดช้ามากอะ่ะ มันลดโคตรช้าเลยอะค่าสติอะ มันหลอกกูทีดิ เนี่ย คือถ้าเราแบบไปโผล่หน้าอย่างเงี้ยมันไม่มันคงไม่หลอกอะแต่มันจะล่าไงเราจะเสียทูบไง พอเราหมดทูบเนี้ยคือเราก็เล่นไม่ได้แล้วนะเราก็ โอเคโอ้โหกว่าแม่งก็ต่ำกว่า25ให้แม่งโคตรนานเลย ไปเดี๋ยวเราหาทางออกดีกว่าโอ้ยแม่ง กว่ามันจะลดต่ำกว่า25นี่แม่งโคตรกินเวลาเลยครับ โคตรนานเลยอ่ะ เดี๋ยวทางออกไหนวะเนี่ย แม่งล่าละ รอให้มันอยู่ล่าก่อนครับ หา ตัวนี้ไปดิ ข้ามไปฝั่งนู้นก็ได้ คือแบบถ้าเราไม่โดนมันหลอกเลยอ่ะโอ้โหนานมากครับกว่ามันจะต่ำกว่า25แหละ มันไม่หลอกอยู่แล้วตัวเนี้ยมัน ผมไม่รู้ตำแหน่งมันว่ะ ผมอยู่นี้แหละปลอดภัยสุดแล้ว คือทาเยอ่ะ มันเป็นผี early hunt อยู่แล้วอ่ะคือ มันเป็นผีนักล่าน่ะมันไม่ใช่ผีแบบ ขี้หลอกอ่ะนึกออกไหมมันไม่เหมือนกันนะ มันไม่เหมือนแบนชีอะไรเงี้ยถ้าเทียบกับแบนชีนะ <coughs> ผมเทียบกับแบนชีแล้วกันเพราะไอ้ตัวนี้มันหลอก มันหลอกหลอนเก่งสุดแล้วอะ Banshee ก็จะแบบอีเวนต์เป็นเพลงบ่อยใช่ไหมอีเวนต์ค่อนข้างบ่อย ตามหลอกหลอนเรา อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม อันเนี้ยคือแม่งลดค่าสติเราเร็วแน่ๆอะ หรือ Yurei ก็ได้หรือจะเป็น ตัวอื่นเป็น Jinn เป็น Phantom อะไรก็ว่าไปอะไอ้พวกเนี้ยแม่งลดค่าสติเร็วอยู่แล้วอะ มันลดเร็วอะเออมันลดเร็วแต่มันล่าไม่เก่งอะตอนมันล่าน่ะมันไม่เก่งเลย เข้าใจไหม มันหลอกหลอนเก่ง ทาเย มันหลอกหลอนเก่งแต่มันล่าไม่เก่งไงแต่ทาเยเนี่ยคือแบบ มันเป็นนักล่าโดยเฉพาะเลยอะ แต่มันไม่ใช่นักหลอกไง โอเคเวลาที่ทำได้นะครับก็จะเป็น17นาที10วินาทีนะครับ มันไม่ใช่นักหลอกไงเพราะฉะนั้นมันคงไม่หลอกหรอก มันอีเวนต์ไป2รอบเองนะครับ แค่นั้นแหละ ส่วนใหญ่ก็จะล่าอย่างเดียวนะครับ อีเวนต์แค่2รอบ ไม่แบบไม่มาเป็นควันไม่มาแห่อะไรเงี้ยถ้ามันมาแห่บ่อยๆก็ อาจจะเสร็จไปแล้วนะครับสำหรับ quest แรกนะหรือ quest ค่าสติต่ำกว่า25นะ โอเคนะครับก็ถ้าเกิดว่าชอบสไตล์การเล่นของผมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับโอเคก็สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ